ลบ
เมื่อนี้ทั้งทีมงานพชอขอวังได้ร่วมเดินทาง
เหมือนพระพยอมสูตรนะคะ เขาก็จะมีแนวคิดที่เจอแต่สิ่งลบ
ไปที่วัดสวนแก้ว
นะคะก็คือ คิดไม่ถูกต้องนะคะอันนี้คือแลกเปลี่ยนอาจารย์เพื่อไปเติมเต็มให้กับนักเรียนนะคะ
จังหวัดนนทบุรีวัดหลวงพ่อพยอม กัลยาโนซึ่งคณะเดินทาง
ฉะนั้น ตรงจุดนี้แหละค่ะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเด็กเขาท่องกับตัวเองว่าเขาต้องอดทนและเพียร
อย่างหลากหลายของหน่วยงานขององค์กรในท้องที่อำเภอค้อวังที่ร่วมเดินทางกันมา
เหมือนพระพยอมท่าน มีที่ดินแค่สามไร่
ผมว่าเฮามานั่งตุ่มหุ่มกันอยู่แล้วในระหว่างเนี่ย
ท่านก็พยายามเพียรปฏิบัติ ในสิ่งที่ทำให้ศรัทธาเกิด
ผู้ใดได้เห็นหยังแน่พ่อหยังแน่หรือมีความรู้สึกจังใดแน่เนี่ยผมอยากจะนำพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ
เพราะท่านทำทุกอย่างเพื่อนอกจากภารกิจพระสงฆ์แล้วท่านยังทำทุกอย่างเพื่อชุมชน
จริงๆของการเดินทางเสาร์นี่นะครับเอาเริ่มต้นกันที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในท้องที่
นะคะแล้วก็ มาอย่างต่อเนื่องเนื้อที่แค่สามไร่ตอนนี้มีพันสามร้อยพัน
ตำบลค้อวังซะก่อนครับท่านกำนันเฉลิมศรีสอนสวัสดีครับท่านครับเป็นอย่างไรนะครับ
สามพันกว่าไร่นะคะภายใต้ที่เรายืนก็ประมาณ สองร้อยสิบแปดไร่นะคะ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้อาจารย์ก็จะได้ไปเติมต่อถ้าใครคิดอะไรไม่ออกให้ไปดูเรื่องของ
สำหรับการ ในนามของ คณะกรรมการพชอนะครับ
พระสงฆ์พระอริยสงฆ์อย่างพระพยอม
การไปดูงาน ที่วัดสวนแก้วหลวงพ่อพระพยอมนะครับ
นี่หนูขออนุญาต อาจารย์นะคะเพราะว่าหนูอยากจะได้ให้อาจารย์เป็นตัวแทน
ไปเห็นก็ได้เป็นบุญตา ได้ฟังก็เป็นบุญใจในการความคิดความอ่าน
เด็กเยาวชนซึ่งอยู่ในสองนะ ของประเทศนะคะ
เพิ่งรู้เพิ่งเห็น
เติมให้กับเด็ก
สิ่งใหม่ๆ
สำคัญผู้บริหาร
นะครับซึ่ง
จะต้องได้รับรายงานจากอาจารย์ว่าอาจารย์ไปดู
สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับ พื้นที่หมู่บ้านของเฮา
แต่
เพื่อไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของคน
อยู่
อำเภอค้อวังนะครับก็
แลกเปลี่ยนกับอาจารย์คณะอาจารย์ทั้งหมดกี่ท่าน
ถือว่าได้ได้ได้
สี่สิบท่านนะคะก็จะได้รู้เรื่องราวว่าเออข้างนอกเนี่ย
ได้ความรู้เพิ่มมาอีกหลายครับ ก็
ทีมผู้นำชุมชนเนาะที่ท้องถิ่นท่านประธานพชที่ในอำเภอกำลังไปช่วยงานส่วนของมีเรื่องสำคัญนะคะ
ก็ผมก็คงจะนำไปใส่กับ อำเภอค้อวังเฮาได้เกิดประโยชน์มากที่สุดครับ
ครับผมโอ้สุดยอดเลยท่านกำนัน
ให้หลีกในเรื่องของยาเสพติดให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุแล้วก็เติมในเรื่องของ
บ้านนี้สิไปทางผีสักวันได้บัน
ค่ะตรงเด็กก็
ไปทางไฟเอ่อ
แปดร้อยกว่าคนนะคะที่จบจากค้อวัง
เจ้า เจ้าของท้องที่
ก็จะพบแต่สิ่งดีๆ
ตัวอำเภอเนาะ
นะคะเนาะขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างมากเลยนะคะ
ตัวอำเภอคือ ท่านสุภาวุฒิ
ทีนี้มาถึงในส่วนเรื่องการศึกษาอีกนะคะ
คุณผู้นะครับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อุดครับผู้ใหญ่อุดป้าไปไหนเอาผู้ใหญ่มันครับ
ทาง พี่แหน ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่สุภาวุฒิครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดครับ
แล้วพี่หมี พี่หมีค่ะโทษค่ะ อ่า อ่าท่านอาจารย์หมี
สำหรับการเดินทางไปครั้งนี้ครับไป
ค่ะเสนอการศึกษาเด็กนะคะขอส่งไมค์
ศึกษาดูงาน
เพิ่มเติมสิ่งที่ได้เรียนรู้ค่ะ
ที่วัด สวนแก้วของหลวงพ่อพยอมก็ได้รับความรู้ครับเพราะว่าเป็นบุญตาคือกันครับบ่เคยไปจักเทื่อครับเป็นครั้งแรกในชีวิต
พอดีท่านนายเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ท่านนายอำเภอท่านเรียนว่าจะไปวัดไม่ทันนะคะเพราะว่าเมื่อกี้
ที่ได้ไปพบ ไปเจอ บ่คิดบ่พอครับว่าที่เป็นวัด
ประสานแล้วนะคะคงคงจะได้เดินทางยาว
แบบนี้ ยิ่งใหญ่ครับเพราะว่าขนาดต้องใส่รถขี่ก็ยังบ่ทั่วครับ
นะคะ เราก็กะว่า ถึงประมาณสักหกโมงเราทานแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องการปรับสันทนาการนะคะแต่ช่วงนี้ขออนุญาต
ผมกับว่าเคยพบเคยเจอจักเทื่อครับก็มาเห็นแล้วก็เป็นตื่นตาตื่นใจครับก็
ท่าน มอบหมายให้แล้วว่าเก็บให้มากที่สุดนะคะเพราะว่าท่านถือว่าเป็นพลังงานให้กับท่านนะคะ
ถือว่า ก็ได้เก็บเกี่ยวเอา ความรู้ประสบการณ์ตอนนี้ยัง
ค่ะ
ประมวลผลบ่ทันได้ได้ครับที่ใส่เวลาจักหน่อยครับจักค่อยสิว่าสิไปเฮ็ดแนวทางไหนครับ
เรียนเชิญเลยค่ะ
โอ้
การพระคุณเจ้า
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับโอ
กับเรียนผู้แทนอำเภอค้อ
้ผู้ใหญ่สุดหล่อของอำเภอค้อวัง
เครือข่าย
ไปตามไปเบิ่งอีกหมองหนึ่งมัน
พชอำเภอค้อวังทุกท่านค่ะ
ลูกหลานหลวงปู่พระมหาแปลงปรากฏโน
ค่ะในส่วนของการศึกษา
<laughs> มานำมาพระเจ้าคือกันโอ้ยอาสุนัน
นอก พชอำเภอค้อวังนะคะ
ผู้ใหญ่สุนันมุกครับผม
จากมุมมองที่ได้เรียน
ครับผม
อันโมโหครับผม
รู้จากแหล่งเรียนรู้ของ
ครับก็
ท่านพระพยอม
โครงการนี้
ก็จะได้
จะเกิดขึ้นนะครับ ด้วย
ความรู้เกี่ยวกับ
นโยบายบ่ว่าจะเป็นของทางฝ่ายสาธารณสุขก็ดี
เลี้ยงการเกษตรนะคะ การเกษตรเพื่อความเป็นอยู่
นะครับของท่านนายอำเภอ
เพราะว่าท่านเน้นเรื่อง
นะครับ
กิน
สิ่งที่ได้พบได้เห็นก็เป็นที่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับยิ่งใหญ่อลังการถามว่าเฮ็ดคือเพิ่นได้บ่เฮ็ดบ่ได้ดอก
ให้พออยู่พอกินก่อนแล้วก็ พออยู่พอกินแล้วก็ขายขายแล้วก็ นำ เงินกลับมา
อ่าแต่ว่า
เลี้ยงตนเองได้
อ่าของเฮาเฮาเฮ็ดได้คือเฮาไปย่อลงนะครับย่อย่อส่วนลง
เลี้ยงองค์กรได้ ค่ะในส่วนของกศนอำเภอค้อวัง
อ่าก็คือคันคัน
ที่ดำเนินโครงการเกี่ยวกับ
คันเว้าง่ายๆว่า อ่าย่อรถคันใหญ่ๆเห็นเป็นคันน้อยๆย่อแผนที่ประเทศไทยลงให้มันเป็น
การศึกษาด้านเศรษฐกิจพอเพียง เราก็จะมีศูนย์เรียนรู้
น้อยๆลงน่ะ
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่
เฮาไปเฮ็ดในหมู่บ้านในตำบล แล้วก็ในอำเภอเฮาเนี่ยซะก่อน
ประจำตำบลทั้งสี่ตำบลค่ะซึ่งได้
นะครับ เพื่อว่าหยังเพื่อว่า
ทำการแล้วเมื่อปีสองพันห้าร้อย
ขั้นแรกเนี่ยคันในหมู่บ้านในชุมชนเกิดขึ้น
หกสิบค่ะ
อันต่อมาเนี่ย
ที่ท่านนายอำเภอพีรพลได้
มามา บุคลากรที่มามือนี้ก็คือมาในของระดับอำเภอ
เมื่อประมาณ วันที่สิบสามมิถุนายน
ฉะนั้นเนี่ยถ้าไปเฮ็ดพร้อมกันทั้งระดับอำเภอเนี่ย
ค่ะซึ่ง
นะครับ
แต่ละตำบล
ผมคิดว่า
ก็จะ
บ่ดน
ดูที่องค์ประกอบของแต่ละตำบลว่าเรา
นะครับเมืองค้อวังเนี่ย ก็จะกลายเป็น
จะ
ศูนย์เรียนรู้หรือว่าเป็นเป็นอำเภอที่
เอา ต้นแบบของศูนย์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
จะเกิดกระบวนการเรียนรู้อีกอีกตรงนึงนะครับ โดย
ลงที่ตำบลหรือจะลงที่ตัวหมู่บ้านซึ่งเราจะมี
สิ่งที่เห็น ก็คือของเฮามันมีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ภูมิปัญญาชาวบ้านหรือปราชญ์ชาวบ้านที่เขามีองค์ความรู้อยู่แล้ว อย่าง
และก็
ตำบลน้ำอ้อมก็จะมีแม่พิมพา
เรื่อง ปลอดสารเคมีนะครับเรื่องอินทรีย์เนี่ย
มุ่งงามที่เป็น
ซึ่งในวงจร
เกษตรกรดีเด่น
นะครับ ของทางวัดสวนแก้วเนี่ยของหลวงพ่อพยอมกัลยาโนเนี่ย
ซึ่ง ทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เกษตร
ก็คือท่านยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
อินทรีย์
นะครับภาระที่
ในระดับ
ต้องแบกรับนะครับทั้งบุญทั้งกุศลที่เกิดขึ้น
ครอบครัวระดับหมู่บ้านแล้วก็ภาพรวมของตำบลน้ำอ้อมนะคะ
มัน ยากศีสาธยายนะครับว่าสามมือก็บ่จบ
ก็ในส่วนของ
นะครับ ก็สามมือบ่จบเป็น
ซึ่ง ซึ่งภาพรวมแล้วในแต่ละตำบลนี้ก็
ถือว่าเป็นเป็นบุญวาสนานะครับที่ที่ได้มา
เน้น
มาพบมาพอนะครับ
เรื่องการ
ท่านอาจารย์ครับ
กิน
สำหรับเสาร์นี้ครับกับเป็นโอกาสดีที่ท่าน
จากการว่า มีผลมาจากการกินยาควบคุม อ่าอ่า
ผู้หลักผู้ใหญ่บุคคลสำคัญผู้หนึ่งที่เป็นผู้สังเกตการณ์ในโครงการศึกษาดูงาน
อะไรนะ ลดหุ่นนะคะไม่ใช่โบแมนนะคะ ค่ะเป็นการทำให้หน้าที่สมองทำงานผิด
ธรรมะ
นะการรับรู้มันผิดเมื่อมันผิดปั๊บเวลาที่มันมากินอีกครั้งหนึ่งมันเลยกินมากกว่าเดิมน้ำหนักก็เลยขึ้นมาก
คุณธรรมนำ การพัฒนาคุณภาพชีวิต นะครับ
อ่าสลับกันทีนี้วิธีการเขาเลยบอกว่า
ของอำเภอค้อวังเพิ่นได้ร่วมติดตามไปด้วยท่านผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นี่
หนักย่ำมือเศร้าเด้ออ่า
เป็นข้าราชการบำนาญผู้หนึ่งครับผมอยากจะ
อ่าย่ำมือเที่ยงนี่ค่ะ ก็ให้อ่าเริ่มเบาย่ำมือแรกก็ให้เลี่ยงซะถ้าเป็นไปได้นะคะค่ะก็กินเป็นประเภทกากแทนนะคะ
เรียน ถึงความรู้สึกที่ท่านได้ไปสังเกตการณ์จากการทำงานของพชอค้อวังในการโครงการเริ่มต้นแรกๆเนี่ยเพิ่นมีความรู้สึกอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องประเด็นของเด็กและเยาวชนจิตวิส่วน
ย้อนกลับมาเรื่องอ่าข้าวเหนียวค่ะ สารกาบ้าที่อยู่ในข้าวเหนียวเป็นสารแห่งความสุขอีกตัวหนึ่งนะคะ
ซอยสนับสนุนการทำงานของพชอค้อวังนี่จังใดครับขอเรียนเชิญท่านครับ
คนเลยกินข้าวเหนียวแล้วมีความสุขแม่นบ่ค่ะน้องน้องสำลีกินข้าวเหนียวแล้วมีแห้งแม่นบ่ค่ะอ่าเพราะมันมี
ครับ
สารกาบ้าเนี่ยท่าน
สวัสดีครับ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านบอกแล้วนะคะ
ผม พันตุเอกปรีชาเนติวัชรเวชครับ
เป็น เดียวที่มีมากที่สุดก็คืออยู่ในข้าวเหนียวไอ้แต่ตัวนี้ค่ะผลของมันก็คือมีน้ำตาลมากที่สุด
ได้รับเกียรติจาก ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ของค้อวังนะครับ
นะคะ ค่ะทีนี้น้ำตาลไอ้ตัวนี้ละค่ะอย่างที่เรียนไปถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราใช้หมดมันไม่สะสม
ที่ผมได้มามื้อนี้ผมมีความภูมิใจสองอย่างครับ
แต่ถ้าเราใช้ไม่หมดนะคะตัวที่มาทำให้น้ำตาลเป็นพลังงานก็คือตับอ่อนค่ะ
อย่างแรกก็คือ ผมได้รู้จักกับผู้นำท้องถิ่นท้องที่ของค้อวัง
ตับอ่อนมันทำหน้าที่หนักทำหน้าที่หนักทำหน้าที่หนักก็เสื่อมค่ะเสื่อมมันเลยทำหน้าที่ไม่ได้น้ำตาลก็เลยเหลือในเลือดหลักมีแค่นี้ค่ะ
นั่นก็หมายความว่า ผมมาขอเป็น ลูกหลาน ท่าน หลวงปู่มหาแปง
พอเหลือในเลือดเสร็จปั๊บค่ะมันก็เลยทำให้เราจะต้องใช้
นะครับ อีกเรื่องหนึ่งผมก็
สารเคมีเข้าไปควบคุมก็คือยา
บ่เคยเห็นจักเทื่อวัดสวนแก้วนะครับก็ได้ไปเห็นหลวงพ่อพยอมเพิ่นพาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่แล้วเพิ่นแนะนำนั่นนี่
เห็นไหมคะ อ่า ทีนี้ เราก็เลยบอกว่าคุณจะต้องอยู่กับมันอย่างมีความสุขก็คือคุมระดับน้ำตาลให้ได้
แล้วก็สินำมาใช้นะครับซึ่งปกติ
กินไปเท่าไหร่ burn ออกไปเท่านั้นเห็นไหมคะค่ะหลักมันมีแค่นี้
การไปมื้อนี้นะครับการที่มารู้จักกับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยค่ะเหมือนที่พี่บอกอายุแปดสิบทำไมเขาไม่มีเบาหวานไม่อะไร
ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ค้อวังครั้งนี้ก็สิได้นำไปใช้นะครับ
เพราะเขาใช้พลังงานออกไปหมดไม่สะสม
ผมเป็นคณะกรรมการ
ตับอ่อนเขาก็ไม่ได้ต้องหลั่งอินซูลินมาเพื่อที่จะ
อนุกรรมการ
มา
ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดนะครับซึ่งมื้อเช้านี่ก็เห็นพวกลูกหลานอยู่วัดสวนแก้วมา
ทำให้น้ำตาลเนี่ยค่ะ ทำทำน้ำตาลให้เป็นพลังงานนะคะตับอ่อนก็ไม่เขาก็ทำงานปกติของเขาก็เลยไม่มีน้ำตาลเหลือในเลือดมีแค่นี้ค่ะวิธีการ
เกือบร้อย นะครับ นั่นก็ผมก็ คิดเห็นคือกันสิเอามาใส่
ย้อนกลับมาว่าจะกินเขายังไงเรา
ในบ้านเฮานะครับซึ่ง
ฉายภาพให้เห็นค่ะ
อาจจะมาแนะนำซึ่งมีหลวงพ่อสองสามอ่าสี่ห้ารูปนี่นะครับ
สมัยก่อนกินเขาติดไหมเนาะโอ้โห เฮ็ดเวียกตั้งแต่เช้าฮอดแลงเนาะค่ะ
มีสถานที่ดีๆนะครับอาจจะมาขอเป็นการบำบัด
ถูกป่ะค่ะ เออข้าวเหนียวติดไหมนี่กินเฮ็ดเวียกแต่เช้าฮอดแลง
แบบวิถีพุทธ
ทุกมื้อนี้กินกินข้าวเหนียวกองเก่าล่ะค่ะ
นะครับ ก็สิเอามาอยู่นำหลวงพ่อเพื่อให้หลวงพ่อสั่งสอนและก็
ข้าวเหนียวกองเก่า ไปให้ให้เก่านี่แหละค่ะอ่าบางครั้งลดลงความเพราะว่าขายไปบางส่วนเนาะ
มีการบำบัดโดยการ รวบร่วมกันทึ่งฝ่ายสาธารณสุขฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็ฝ่ายปราบปรามของตำรวจของอำเภอนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ
อ่า ไปหอดวัดให้ไหนค่ะ อ่ะรถไถไถทางนี้เด้อเอาทางนี้ยกทางนี้ทางนี้ยกนี่ ได้ใช้แรงไหมคะ ใช้แต่คำพูดใช่ไหมคะอ่า
ครับนี่คือมุมมองของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นอยู่ในส่วนเกี่ยวข้องของการดูแลเด็กและเยาวชน
กินไปห้าร้อยใช้ไปประมาณแค่ร้อยเดียวเหลือในตัวสี่ร้อย นะคะนี่คือวิธีการ
ซึ่งเคยเป็นปัญหาสำคัญของสังคม
ฉะนั้นก็ต้องบอกเขา ทำข้าวเหนียวกล่องเล็กก็คือสาธารณสุขเราก็จะไปออกแบบเนาะพี่เนาะ
เพิ่นก็มีส่วนที่จะมาซอยปรึกษาหารือให้ขอแนะนำต่อยอด
ส่วนคำว่าคิดเป็นนะคะนะคะเขาบอกว่า
ในการทำงานของพชอครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับที่ได้ความกรุณาทั้งพชอก็ว่างครับขอบคุณครับ
คนที่เป็นโรคความดันโลหิตนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะก็คือภาวะจิตใจที่ดีนะคะ
และปิด
ของบ้านเราก็มีของ
ครับ สาวนี่ครับ
น้ำอ้อมก็มีนะคะ
เข้าไปดูที่ตัวแทนจากตำบลฝางหวนนะครับซึ่ง
น้ำอ้อมก็มีหลายหม้อง พวกเพิ่น มีทุกอย่างเลยค่ะ
ซึ่งมีผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
เพิ่นก็แต่ว่าเพิ่นก็แบ่งปันเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นแบ่งปันให้
พ้นเมืองหมู่สามครับผู้ใหญ่อ่างผู้ใหญ่สุพรรณเป็นตัวแทนจากพี่น้องทั้งตำบลฝางหวนได้ร่วมเดินทางในคณะพ่อชออ่อนนะเพิ่นมี
พี่น้องกินซะก่อนจน พอแล้วเพิ่นจั่งขายนะค่ะ
อือฮึ
ความรู้สึกความคิดเห็นประการใดครับพี่
เวลาเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดอยู่บ้านเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิแบ่ง
ค่ะใช้หลัก
น้องตามไปดูที่
ปันมี
ใช้หลัก
ตำบลฝางหวนกันครับ
ค่ะ
โลภะใช่ไหมคะ
จ้ะ
ค่ะไม่เป็นผู้โลภเนาะเป็นผู้
ครับครับขอสวัสดีนะครับ
อาๆ ๆค่ะ
ให้เนาะ
พ่อแม่พี่น้องนะครับ
อ่า
เพิ่นก็สิมีหนองน้ำมี
แบ่งปัน
ก็ดีใจนะครับสำหรับผมก็ได้รับ
เลี้ยงปลา มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อิหยังทุกอย่างอยู่ในหั้น เพิ่นก็
เกียรตินะครับให้
ไอ้เพิ่นบอกว่า อั่น
ไปแทนกำนันตำบลป่าหวนนะครับก็คือกำนัน
มีข่ามีตะไคร้อิหยังสิ ไทบ้านก็สิมาเก็บไปกินเก็บไปกินอิหยังเพิ่นก็บ่ว่าแต่ว่าเหลือนั้นเพิ่นก็เอาไป
โสรสจันทร์ศิลป์นะครับ ให้ไปศึกษาดูงานในครั้งนี้ก็คือวัด
เป็นความหวังนะคะท่าน
ขาย
สวนแก้ว
นายอำเภอคะฟังมาแล้วนะคะ
ของอาจารย์พระพยอมนะครับเพิ่น
ค่ะทุกคนจะต้อง
ค่ะ
เป็นพระ
ไปที่บ้านค้อวังนะคะค่ะ
นักพัฒนาแล้วก็ไปเห็น
เพราะว่าหนูเห็นแล้วนะคะผอ.
สิ่งในวัดนี่ถือว่าเพิ่นนะครับ
สุพิตาหลังจากท่านเกษียณแล้วนะคะผลไม้
ซอยเหลือผู้ยากไร้หรือว่าผู้สูงอายุ
ผลผลิตที่ท่านพูดมาทั้งหมดนะคะท่านจะ
ให้มีงานเฮ็ดนะครับแล้วก็
ใช้หลักยึดมั่นในเรื่องของ
ปลูกพืช
ไม่โลภนะคะก็คือไม่โลภะนะคะไม่โลภก็คือแบ่งปันนะคะผู้ใดบ่พอเด้อค่ะให้ไปที่
ต่างๆนะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องบริจาค พื้นดินนะครับพลิก พลิกจากดินมา
จ้ะ
หาตรง
เป็นเงิน
ค่ะ ๆ
สวนเพิ่นได้เลยเพราะว่าทางท่าน
เลี้ยงนะครับ เลี้ยงผู้ที่อยู่ในวัด
พัฒนากรท่านจะไปใช้หลักในเรื่องของ
ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับเพิ่นก็เป็นพานักพัฒนา
โคก หนองนา
หนองนา
แล้วก็สามารถนะครับ
อ่าค่ะ ผู้ใดบ่มีหยังก็ให้ไปเอาน้ำเพิ่นเนาะเอออันนี้เป็นเรื่องดีๆของการแบ่งปัน
พ่อแม่พี่น้องก็ มีศรัทธานะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นมีบารมีสูง
ทีนี้พอย้อนกลับมาขออนุญาตแลกเปลี่ยนนะคะเรียนรู้ร่วมกันนะคะพระพุทธเจ้าท่าน
มาร่วมบริจาคที่ต่างๆ จนสามารถนะครับเป็นที่ที่สามารถเบิ่งงาน
ก็ได้ ให้ แนวทางในเรื่องการกินไว้อย่างที่หลวงพ่อพระยอมท่านได้บอกเรานะคะก็คือกินพอให้อยู่เพราะว่าท่านถือว่า
ศึกษาดูงานแล้วก็ นำไปปรับใส่ในชีวิตประจำวันในแต่ละพื้นที่ได้ นะครับ
ถ้าหากว่าเรามากไปนะคะก็จะเป็นอุปสรรคต่อความเพียร
ครับก็ดีใจนะครับแล้วก็ จะนำสิ่งที่เห็นแล้วก็ไปพัฒนาต่อไปนะครับ
อันนี้คือคือ องค์
สวัสดีครับ
พระพุทธเจ้าท่านท่านได้ได้ให้ไว้เนาะค่ะจะเห็นได้ว่า
ครับ นี่คือความปรารถนาดีจากพ่อชอขอวังครับ
พระนะคะท่านก็จะต้องได้มีการฉันนะคะนะคะ
สาวนี่สิพาพี่น้องไปเบิ่งตัวแทน
หาแนวทางบาง สายหนึ่งก็จะฉันอยู่มื้อเดียวบางสายก็จะฉันที่สองมื้อนะคะตาม
ทางตำบล กุดน้ำใสนะ จากตำบลกุดน้ำใสนะครับ
หลักของแต่ละท่านที่ปฏิบัติมานะคะมื้อเย็นท่านก็จะนี้เพราะว่า
เอ่อเพิ่นมีความรู้สึกประการใดเนาะ
ถ้ามากไปก็จะเป็นอุปสรรคต่อความเพียรเช่นเดียวกันนะคะ
ท่านกำนันตำบล กุดน้ำใสครับกำนันฉลองอินทวงศ์นะครับตามไปที่ทางกำนันนะครับผมท่านกำนันครับมีความรู้สึกแน่นะครับ
เราในฐานะนักสุขภาพเมื่อกี้ ผอ.ได้สะท้อนกลับมาว่า สิ่งที่เรียนรู้กินให้เป็นก็จะเอาไปใช้ในกลุ่มของผู้ป่วยนะคะ
เอาเวิร์ดสกุลลีตัวนี้ ใน
ครับก็ขอสวัสดีนะครับทุกท่านที่
แต่เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงนะคะเชื่อมต่อกับทางโรงเรียนนะคะ
อ่าร่วมเดินทางนะครับพาคณะอ่าศึกษาดูงานทาง
ค่ะอยากจะให้มองสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างสุขภาพนะคะกลุ่มนักเรียนจะต้อง
อ่าอำเภอค้อวังนะครับ โดยการนำของท่านนายอำเภอค้อวังนะครับ เพราะว่าก็เป็นการโครงการที่ดีๆนะครับที่
เข้าไปดูแลในมิติของ สูงสมส่วนสมวัยนะคะ
อ่ามอบหมายของ
ท่านรู้ไหมคะว่าการสูง
ให้ทางอำเภอนะครับได้ เปิดโอกาสได้
สมส่วนสมวัยนี่มีผลต่อเซลล์สมอง
นะครับให้มาศึกษาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับโครงการต่างๆของ
เนาะองค์ความรู้ตรงนี้จริงๆนะคะ ถ้าเด็กเตี้ยเกินไปนะคะ
อ่าของท่านนายอำเภอนะครับ
ในเรื่องของรอยหยักที่จะทำให้เรียนเก่งก็จะมีมีจำนวนที่สัมพันธ์กันกับระดับ
ก็คือว่าสีน้ำนะครับ สิ่งที่ นะครับได้
ไอคิว
เบิ่งได้เรียนรู้นะครับได้
หากเมื่อไหร่ก็ตามเด็กมีความสูงที่สมส่วนนะคะค่ะตรงนั้นก็จะ
อ่าด้าน อ่าศูนย์การเรียนรู้ของท่าน
ทำให้ ตัวเซลล์ตรงนี้มีมีผลนะคะ
อ่าหลวงพ่อนะครับที่ได้
ก็คือทำให้เด็กเรียนเด็กเรียนดีได้นะอันนี้เรื่องของสูงสมส่วนนั่นก็หมายความว่า
นะครับที่ได้ มอบหมายให้ทั้งเฮานะครับได้มอบหมายทั้ง มานะครับกับ
โรงเรียนเองก็ต้องปรับเมนูเนาะเพราะโรงเรียนก็พยายามที่จะบอกว่ามีเมนูสุขภาพเพื่อลดปัญหา
ขอบ กับขอบคุณอีกเทื่อนึงนะครับ ทั้งคณะเดินทางนะครับก็ขอให้เดินทางในความ
ต่างๆ ทางสื่อเรื่องของอาหารไม่สมดุลกับ
อ่าสวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณครับ
อะไรก็ว่ากันไปนะคะแต่เราในฐานะนักสุขภาพเราก็จะไปเติมเต็ม